ขยับมาดูเรื่องของการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดกันบ้างนะคะผู้บัญชาการกองกำลังสุรศักดิ์มนตรีได้แถลงผลการจับกุมเป็นการตรวจยึดยาบ้าล็อตใหญ่จำนวนมากกว่า แปด ล้านเม็ดนะคะในขณะที่ตำรวจ หนึ่งเก้าหนึ่ง ได้จับผู้ต้องหาที่ส่งยาเสพติดผ่านทางไปรษณีย์ของกลางนั้นเป็นยาบ้ากว่า หกหมื่น เม็ดแล้วก็มีไอซ์อีก หนึ่ง กิโลกรัมค่ะ พลตรีบุญสินพาดกลางผู้บัญชาการกองกำลังสุรศักดิ์มนตรีพร้อมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจทหารและฝ่ายปกครองได้แถลงผลการตรวจยึดยาบ้า สี่สิบ กระสอบจำนวนประมาณ แปด ล้านเม็ดในพื้นที่บ้านนาข่าตำบลปากหมันอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยเมื่อวันที่ สอง พฤศจิกายนที่ผ่านมาโดยผู้บัญชาการกองกำลังสุรศักดิ์มนตรีเปิดเผยว่าเมื่อช่วงเดือนตุลาคมที่ผ่านมายาเสพติดโดยเฉพาะยาบ้าได้เข้ามาในพื้นที่ภาคอีสานตอนบนกว่า สามสิบ ล้านเม็ดเนื่องจากชายแดนทางภาคเหนือนั้นติดกับประเทศเมียนมา มีความเข้มงวดในการผ่านเข้าออกป้องกันการนำเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า กลับเข้ามาแพร่ระบาดในประเทศ ดังนั้นขบวนการค้ายาเสพติดจึงเปลี่ยนเส้นทางลำเลียงค่ะ เขาใช้วิธีการข้ามแม่น้ำโขงมาทางจังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ นครพนม และจังหวัดมุกดาหาร โดยใช้ระยะเวลาเพียงหนึ่งเดือน เจ้าหน้าที่สามารถยึดยาบ้าได้มากถึง ยี่สิบสาม ล้านเม็ด รวมกับยาบ้าที่ยึดครั้งนี้อีก แปด ล้านเม็ด รวมทั้งหมดเป็น สามสิบเอ็ด ล้านเม็ดซึ่งทุกภาคส่วนยังคงคุมเข้มตลอดแนวชายแดนนะคะ เนื่องจากมีรายงานว่าโรงงานที่ผลิตยาบ้าตอนนี้ยังคงมีการผลิตอย่างต่อเนื่อง เพื่อรอที่จะส่งข้ามมาในพื้นที่ประเทศไทยจากทุกช่องทางค่ะ ทางด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรน้ำพองจังหวัดขอนแก่นได้จับกุมนายสุกรีเชื้อคำฮดพร้อมกับของกลางยาบ้าจำนวน แปดหมื่นสี่พัน เม็ดไอซ์ สาม กิโลกรัมที่ซุกซ่อนไว้ภายในไร่อ้อยบ้านนาคูตำบลหนองกุงอำเภอน้ำพองผู้ต้องหานั้นให้การรับสารภาพนะคะโดยบอกว่ายังมียาบ้าอีกจำนวนมากที่ซุกซ่อนเอาไว้อยู่ในไร่อ้อยเจ้าที่จึงนำตัวผู้ต้องหาไปชี้จุดก็พบเพิ่มอีก สาม ถุงจำนวน หนึ่งแสนแปดพัน เม็ดรวมกับยาบ้าที่สามารถยึดมาได้ทั้งสิ้นจำนวน หนึ่งแสนเก้าหมื่นสองพัน เม็ดไอซ์อีก สาม กิโลกรัมโดยผู้ต้องหารับสารภาพว่ามีหน้าที่เป็นผู้กระจายยาบ้าไปตามแหล่งลูกค้ารายย่อยต่างๆที่อยู่ในพื้นที่จังหวัดขอนแก่นเจ้าที่จึงควบคุมตัวผู้ต้องหาพร้อมกับของกลางนะคะแล้วก็ส่งตัวดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ